สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาจัด tier list หรือการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุด ในตำแหน่งแนวรุกหรือว่า attacker นะครับก็คือแนวรุกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กองหน้านะครับก็คือเป็นการจัดตอนนี้เลยครับเป็น patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็ตัวไหนที่สามารถเล่นได้ดีก็จะอยู่ในอ่า tier S บวกนะครับแล้วก็มี S แล้วก็มี A บวกนะครับก็โอเคตอนนี้ก็ตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็นอีซักนะครับตัวนี้ผมก็ยังให้ไปอยู่ตรงที่ A บวกนะผมว่ายังยังยังอยู่ที่แต่ก่อนนี้ S เลยแต่เดี๋ยวนี้ผมว่ายัง A บวกเพราะว่า patch ใหม่เนี่ยลูกโหม่งคือไม่ค่อยแบบโกงละตอนนี้ก็คือเรื่องของความพลิ้วแล้วก็เท้าค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับตอนนี้อิซักผมว่าได้แค่ตอกตอนนี้ได้แค่ตอกอย่างเดียวเลยแล้วก็พลิกยิงปกตินะครับเป็นเป็นเป็นกองหน้าทั่วไปแล้วเริ่มเป็นกองหน้าตัวต่อไปก็เป็นโอกาฟอร์ตัวนี้ก็สามารถซื้อมาเล่นได้ผมก็ให้เป็น B นะนี่ B นะครับตัวต่อไปก็เป็นหลุยฟิโก้ตัวนี้ผมก็ดูจากค่าพลังแล้วก็ patch ใหม่แล้วค่าพลังค่อนข้างที่จะดีเลยผมให้เป็น A บวกนะผมว่ายังไม่ค่อยแบกอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นมูโกโก้การ์ดเขียวตัวนี้ก็ยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นผมว่าแค่พอเล่นได้ครับ A นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่า โกเรอานะครับตัวนี้ก็เป็นตัว ยู ซี แอล มาใหม่ค่าพลังดีมากๆผมให้เป็น A บวกนะเหมาะกับเล่นคนเล่นหน้าคู่มากๆครับ A บวกเลย ตัวต่อไปก็เป็นเดโก้โจต้าตัวนี้ก็ A ครับ A นะครับแล้วก็เป็นหลุยดีอาร์ตัวนี้ก็ยังเล่นได้อยู่ เอ็น เอ ครับสามารถตอกแล้ววิ่งไวตัวต่อไปก็จะเป็นคูรูมุยนี่ตัวนี้ก็ A บวกครับค่าพลังดีมากๆครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นลาฟินยาตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่า นานี่ผมเลือกเป็นนานี่เลยแล้วกันนานี่ผมให้เป็นอ่าแค่ A บวกนะแค่พอเล่นได้นะครับแนวรุกตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นตอเลสตอเลสตัวนี้สิบห้าบาทผมว่าก็ยังโกงอยู่ A บวกนะครับแล้วก็โอบาเมยองก็ผมให้ตัวนี้ผมให้อ่าให้ A บวกผมว่าพอๆกับตอเลสนะผมว่า ตัวต่อไปก็เป็นเดมเบเล่ตัวนี้ผมให้เป็น S เลยเดมเบเล่ตัวนี้คือเหมาะกับ meta ปัจจุบันมากๆครับถนัดสองเท้าแล้วแต่ข้อเสียเลยก็คือความเหนื่อยต้องหาสำรองนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นครูดูตุจีนตัวนี้ครับ B ครับโอริกี้ก็แค่แค่ A ครับแล้วก็จาฟิลิต A แล้วก็โรนัลโญแค่พอเล่นได้นะ B ตอนนี้นะครับแล้วก็เอโต้ก็ B แล้วก็คาโตน่าก็ยังอยู่ใน B นะครับเคียซ่าตัวนี้ผมยังให้เป็นเป็นอ่า A บวกเคียซ่าตัวนี้ A บวกเลยแล้วก็เดฟมินฟิตเดปาย A ครับเดปาย ยู ซี แอล แล้วก็โอชิมเพนสามดาวผมว่าไม่ค่อยไหวนะครับ A ลาเฟลเรอัลตัวนี้ ที วาย ยังค่าพลังดีอยู่หลักร้อยแล้วก็ตอกแล้วก็วิ่งไวแล้วก็ผมให้เป็น A บวกนะครับ แล้วก็โรดิโก้ตัวนี้ผิวมากๆผมว่า A บวกนะครับแล้วก็ลาวรูปตัวนี้ A แล้วก็โกเมสผมว่า B เลยนะครับแล้วก็โบลิน B ไปไวตัวคีเวลตัวนี้สายเปิดยังพอเล่นได้ครับผมว่าไม่ค่อยโกงนะผมว่าให้ B เลยไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วตอนนี้ แล้วก็คุโบะตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะคุโบะตัวนี้ A บวกปีเตอร์เขาผมว่า B หมดแล้วแล้วก็เอียนไลท์ผมก็ B เลยครับ เอียนไลท์ B เลยครับแล้วก็ริวัลโดตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะครับยังยังสามารถเล่นได้นะครับเบอร์ตอฟแค่ A ครับแล้วก็แคทโปตัวนี้ยังอยู่ใน A บวกนะผมว่ายังไม่ค่อยแบกอะไรขนาดนั้นแต่ยังโกงอยู่นิดๆหน่อยๆเรื่องของการต่อนะครับ แล้วก็หลุยส์ซูเรสผมว่าค่าพลังไม่ค่อยเท่าไหร่นะเนี่ย A นะครับ แล้วก็โรบินฟานเพอร์ซี่ตัวนี้ผมว่ายัง A บวกยังอยู่ในหมวด A บวกนะครับเป็นกองหน้าทั่วไปอยู่ก็พอๆกับตอเรสผมว่าเท้าซ้ายเท้าขวานะครับแล้วก็กองหน้าตัวนี้มุตตา B นะครับแล้วก็ซูเคอร์ผมว่า A นะซูเคอร์ผมให้ให้ให้ A บวกได้เลยสามตัวนี้คือ A บวกได้เลย A บวกนะครับ แล้วก็เปเล่ตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ละผมว่า A ให้ A นะ ถึงพลังจะดีแต่ผมว่าเล่นก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นโยฮันคลับตัวนี้ผมให้เป็น S เลย S เลยนะโยฮันคลับตัวนี้คือยังดีอยู่ความผิวแล้วก็ถนัดสองเท้าก็ยังโกงอยู่นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นอ่าโอเวรันหิมะตัวนี้ก็ยังโกงอยู่ครับก็ให้เป็น S ครับโอเวรันหิมะนะครับข้อเสียเลยคือเรื่องของการส่งบอลสั้นไม่ค่อยดีนะแล้วก็เชเซนโก้ตัวจีนผมให้ B นะครับแล้วก็โจโคยังเล่นได้ครับ A บวกนะครับ แล้วก็ซิโก้ตัวนี้ผมก็ให้เป็นอ่า A บวก A บวกเหมาะกับเล่นหน้าคู่นะครับซิโก้ตัวนี้ แล้วก็โมเรนเต้ผม A นะครับแล้วก็รุดฟานิตลอยผมให้ A ครับแล้วก็ฟานเชสโคลี่ A A นะครับออจาบา B แล้วก็ดีดาตาเล่ A บวกครับดีดาตาเล่นะครับแล้วก็ เค ฮิว เค ฮิวไม่ไหวครับไม่ผมให้ B นะครับลูนี่ผมให้แค่ A นะสามดาวนะตัวนี้ตัวต่อไปก็เป็นเวเนซิอุสตัวนี้ผมว่า S ครับตัวนี้ตัวนี้ S เลยครับความเร็วเล่นปีกซ้ายปีกขวาหน้าคู่เล่นได้หมดเลยครับเอ้ปีกซ้ายปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู แล้วก็หน้าคู่ก็สบายครับตัวนี้วิ่งเร็วมากๆนะครับ แล้วก็คาวารัสเกเลียถูกไหมตัวตัวนี้ผมก็ให้ S นะ ให้ S นะทรงดีมากๆครับผิวโคตรๆนะครับเหมาะกับ meta ปัจจุบันมากๆครับเหมือนเวนี้เลยนะ แล้วก็เบนเซม่าตัวนี้ผมว่าแค่แค่ A บวกนะ แล้วก็ซอนตัวนี้ผมว่าอ่าซอนตัวนี้ก็ S S เลยซอนเล่นได้หลายตำแหน่งครับปีกปีกซ้าย แอล เอ็ม แล้วก็หน้าคู่หน้าเดี่ยวเล่นได้หมดเลยครบข้างที่จะสมดุลครบเครื่องมากๆครับซอนนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นฟิลโฟเดนตัวจีนเป็น A ครับโฟเดนตัวจีนนะครับฟอร์รัน A บวก แล้วก็ เดมซี่ผมว่า A นะครับแล้วก็แบดลี่ผมว่าอ่า B เลยโดโดแวน A โดแวนหน้าคู่เล่นได้ครับ A บวกนะครับแล้วก็วาร์ดี้ผมว่า A แล้วก็แรดฟอร์ดผมว่าแค่ A บวกนะแรดฟอร์ดนะครับแค่ A บวกพอๆกับเลเอลเลยนะครับ แล้วก็ปูกัสตรงนี้ผมว่ายังพอเล่นได้ A บวกนะครับ A บวกค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะแล้วก็โรบี้คีนผมว่า A นะครับแล้วก็มุลเลอร์มุลเลอร์ A นะครับมุลเลอร์กับเบสผมไม่ A เลยนะมุลเลอร์กับเบสนะครับพลังเก่าละ โฟเลอร์ตัวนี้ก็เอ อผมว่าแค่ A บวกนะ ถ้าเกิด patch นี้ผมว่า A บวก แล้วก็ชิโนล่า แอล ดับเบิลยู เล่นหน้าคู่หน้าเดียว ได้หมดเลยเล่นปีกได้หมดผมให้เป็น S บวกเลยชิโนล่า S บวกเลยนะครับ แล้วก็ ปาปินปาแปงอ่า B แล้วก็อองลีตัวนี้ก็ S เลยอองลีตัวนี้ S เลยนะครับ S เลยเรื่องของความเร็วก็ ถ้าเกิดใครอ่าอองลีจะเร็วกว่านิดนึง แต่เรื่องของความเล่นง่ายถนัดสองเท้าชิโนล่าจะดีกว่านะครับ จะเล่นค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่แบบเล่นไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเหมาะกับคนที่อ่าเล่นไม่ค่อยมีทักษะในการเล่น skill เยอะๆนะผมว่าเล่นตัวเนี้ยเล่นง่ายครับนี่ครับแล้วก็อองลีก็เหมาะกับสำหรับผู้เชี่ยวชาญในร่างการเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ก็จะเก่งมากๆครับ อันนี้ก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่ามันถนัดสองเท้านะครับสตอยครอฟตัวนี้แค่ A บวกครับ แล้วก็ด็อกบาตัวนี้ผมให้เป็น S เลยด็อกบาตัวนี้ S เลยนะครับ แล้วก็ปัปเป้ แอล ดับเบิลยู ปัปเป้ แอล ดับเบิลยู ผมให้เป็นอ่า S บวกเลยปัปเป้คือโคตรโกง ตัวนี้คือ meta นี้ก็คือมาแน่นอนครับปัปเป้ตัวนี้คือวิ่งโคตรไวนะครับ แต่ข้อเสียเลยก็คือเรื่องของเท้าซ้ายเหมือนอองลีนะครับ แต่โดยรวมแล้วคือความพลิ้วอะไรเนี่ย work rate คือวิ่งโคตรไว work rate ดีด้วยนะครับปัปเป้ก็ S บวกเลยนะครับ แล้วก็เฮลิเคนผมว่า A นะครับ แล้วก็ ซี อาร์ เซเว่น ตัวนี้ผมให้ S ให้ S เลยนะครับ ซี อาร์ เซเว่น ตัวนี้นะครับ พลิกบอลยิงดีมาก แล้วก็ซานเชสตัวนี้ผมก็ ซานเชสซานเชสตัวนี้ก็ยังอยู่ใน ใน S นะผมให้ S นะตอนแผ่นนี้ถ้าหน้าคู่อ่ะมันคมมากๆครับ แล้วก็ผิวโคตรแล้วก็ค่าพลังโคตรดีนะครับ ค่อนข้างที่จะสมดุลในแนวรุกครับผมให้เป็น S นะ แล้วก็แจตัวนี้ผมให้ อืม ผมว่าเรื่องของความแบก ผมว่าก็ยังไม่ได้ ผมว่ายัง S ได้อยู่นะ S บวกได้อยู่ครับ เพราะว่า stat ดีมากๆครับ แต่ข้อเสียเลยก็คือเท้าซ้ายก็ยังคมอยู่ บางจังหวะก็อาจจะไม่คม แต่ส่วนใหญ่จะคมนะ แจตรงไหนให้เป็น S บวกเลยครับ S พัดเลย แล้วก็ฮาแลนด์ตัวนี้ผมก็ยังให้แค่ อ่า อืม ให้แค่ S นะให้ฮาแลนด์ให้แค่ S ยังพลิกยิงเล่นหน้าคู่ ผมว่าเหมาะกับหน้าคู่ยัง S อยู่ S อยู่นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเนมาตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะ เนมามาใหม่นะครับ ก็เป็น S บวกเลยครับ เอ้ย S ธรรมดา เนมาก็ยังให้ S นะ เพราะว่าผิวโคตรโคตรครับเนมาซาร่าตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะครับ ซาร่าตัวท็อปก็ยัง S อยู่ เพราะเรื่องของความผิวความคมก็ยังใช้ได้ เพราะว่าเหมาะกับ patch meta ปัจจุบันมากๆนะครับ แล้วก็ อาร์ ไนน์ ผมก็ S บวกเลยอยู่แล้วครับ กองหน้าโนหนึ่งนะ อาร์ ไนน์ S บวกเลย แล้วก็เลโอเนลเมสซี่ไม่ต้องพูดถึงครับ โคตรมา patch นี้โคตรเก่งอ่ะต้อง S บวกเลยนะ ผมว่า S บวกเลย แล้วก็ อาร์ ไนน์ นี่ก็ S บวกเลย ครบเครื่องครับ เมสซี่นี่ patch นี้คืออยู่ดีก็เก่งขึ้นมาเฉยเลยครับ คือโคตรเก่งโคตรผิวโคตรอันตรายตัวนี้โคตรเก่งนะครับเมสซี่นะครับตัวนี้ แล้วก็เหลืออีก สองตัวซ้าย แล้วก็ผมไปฟาร์มเทนก่อน ฟาร์มเทนผมว่าแค่ A บวกนะ จริงๆ แค่ A บวก แล้วก็ ยูเซบิโอผมให้เป็น S เลย ค่อนค่อนข้างที่จะ meta มากๆครับ ยูเซบิโอใน patch นี้นะ ก็ S บวกที่แบบว่าสามารถเล่นแบบได้แบบว่ายาวๆเลยนะครับ ก็จะมีชิโนล่าเนี่ย อองลี ปัปเป้ เจซินโย โรนัลโด เมสซี่ แล้วก็ยูเซบิโออันนี้คือแบบว่าสามารถแบกทีมเราได้เลยนะครับ ส่วนอ่า ที ไอ เอส ก็จะมีพวกเดมเนี่ยอ่ายอนครับ โอเวลัน วินิ คาวารัสอ่าซอน ด็อกบา แล้วก็เซียซีเว่น แล้วก็ซันเชส แล้วก็ฮาแลนด์ แล้วก็เนมาร์ แล้วก็ซาร่านะครับ ส่วนอ่าพวก A บวกอะไรพวกนี้สามารถซื้อมาเล่นได้ครับ เพราะว่าราคามันไม่แพงมากนะครับ แล้วก็ A ธรรมดาก็สามารถซื้อมาอ่ามาเล่นได้นะครับ แล้วก็ B ผมว่าก็เล่นได้แค่บางตัว ผมว่ามีโรนัลโย โอคาฟอร์ด คูดูเนี่ยเล่นได้เนี่ย เอโต้เนี่ยพวกนี้เล่นได้ แต่พวกนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ผมผมว่าพวกนี้เล่นได้ สี่ตัวเนี้ยห้า สี่ ห้าตัวเนี้ยเล่นได้ ตั้งแต่โอคาฟอร์ดถึงคาร์โดน่าเนี่ยสามารถซื้อมาเล่นได้ครับ ราคาย่อมเยา ก็โอเค จบกันไปสำหรับการจัดอันดับอ่า tier list ในตำแหน่งแนวรุกทั้งหมดที่ดีที่สุด ถ้าตัวไหนที่ผมไม่ได้เอาเข้ามานะ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็สอบถามกันได้นะครับ ผมก็จะเลือกอ่าการ์ดที่ดีที่สุดของแต่ละชื่อนะ ไม่ว่าจะเป็นชิโรล่า มันก็จะมีการ์ดทองใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเอาการ์ดที่ดีที่สุดของพวกอ่านักเตะต่างๆนะครับ เป็นเป็นเป็นแบบว่าดีที่สุดเลย แล้วก็จะเป็นตอเรสอันเนี้ย ส่วนตอเรสอ่า โอ วี อาร์ เก้าสิบเอ็ด มัน โอ วี อาร์ มากกว่าใช่ไหม แต่ดูไส้ในจริงๆ ตัวนี้จะยิงคมกว่าครับ แต่ speed เท่ากันนะ แล้วก็ก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ